สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับแอดมินในช่องของช่างเต่านำโชคนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโทรหาคุณพ่อสารคามครับผมตามตัวเลขสูตรคำนวณต่องวดนะครับงวดวันที่1สิงหาคม2565นะครับเนาะ ครับงวดที่แล้วคุณพ่อเพิ่นไหมานะครับในชุดแรกต่องวดวันที่16กรกฎาคม2565นะครับผม เข้าตัวเด่นที่35ตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้เข้ามาตามตัวเลขกันต่อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานของเราตามหาตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากท่านผู้ชม FC ทุกท่านเนาะครับเนาะ ครับตัวเลขทุกตัวทางทีมงานของเรานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถืออย่าว่ากันเด้อครับท่านผู้ชม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมโทรหาพ่อสารคามนำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันนะครับผมว่าพ่อเพิ่นจะฟันมาให้ตัวใด คัดเด่นมาแล้วนะครับต่องวดเลยฟันให้7คู่เน้นๆครับผมตัวตรงๆบ่ต้องกลับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังนำกันครับผม นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาโทรหาพ่อสารคามนำกันนะครับ พ่อเพิ่นให้ชุดแรกมาใส่ล่ะเอามาให้นะ ชุดแรก สวัสดีครับคุณพ่อ
เออหวัดดีค่ะ
ครับผมเป็นจังไดเนาะครับ ได้ไรบ่
โอ้ เออ กินข้าวกันแล้วนั่งมึงข้าวไม่ไรกินข้าวอิ่มแล้วละ
โอ้ครับผมพ่อว่างพ่อสะดวกปะครับ
แต่รวมด้วยไหมลูก
ครับผมเป็นจังไดล่ะพ่อได้ไลฟ์บ่ครับงวดเมื่อกี้
โอ้อยู่บ้านเขาถือบ่หน่อยลูกทั้งบนทั้งล่าง
<laughs> ครับ ถึงน้ำพ่อนี่บ่
เออก็คือจะเรียกสุดที่ว่า
โอ้ครับ
นะพ่อก็เขียนให้เรียกสามตัวก็ไอ้035อย่างนี้
ครับ
เออก็เรียกสามพ่อก็วงกลมให้คือกันบ่ล่ะหกเจ็ดตัวนั่นน่ะ
ครับ ครับผม
เออแต่ว่าพอมาฝันพอมักเลขขาแล้วว่าฝันว่าได้ที่ขานั่นละ
ครับพ่อมาย้ำให้15กับ65เนาะโค้งสุดท้ายเนาะ
เออ
อันนี้พ่อก็เน้นให้อยู่เด้ชุดแรกนี่แหม35นี่แหมชุด7ตัวนี่แหม
มันลาพ่อก็ลูกก็ยังว่าฝันดีคือเลขก็ดีถืออยู่แหละแต่ว่า
ครับ ครับ
ความฝันได้มามักที่ขาไปซื้อนั่นแหละลูก
โอ้ยพ่อผมเป็นนักเส้น357แหมผมบ่ตัดเหรียญเลยหาอัน35นี่
บัดนี้ป้าผู้ขายปิ้งไก่นี่ต้นก็ไปซื้อหาอีกมันบ่ล่ะซื้อ5335อีก
ครับ ครับ
ต้นได้ทั้งลอตเตอรี่ถึงทั้งล่างทั้งบนทั้งว่าลูก
ครับผม
ได้บ่หน่อยเจ๊แดงห้องไว้อยู่เจ๊แดงอ่ะ
<laughs>
เออเจ๊แดงโอ้ยบ่เห็นว่าพอต้องมีเลขศูนย์นั่น
ครับ
ไปเลขไอ้035อะไรเนี่ย
ครับผม
เป็นไปเหอะน้ำถึงมันเลข35วงไหนก็ครับ
โอ้ยพ่อก็เน้นให้คักโพดเนาะ35มันเข้าตัวกลับเว้ย
เออ 35มันก็ครับเออเนาะลูก
ครับ ครับผม
ถือว่าของเฮาก็ถือเพิ่นก็ให้หลายคนนี่ดอก35หลายกำนักอยู่
ครับแม่นครับเอาบ่เป็นหยังพ่อตัวเลขมันออกไปแล้วเฮาคงสิแก้ไขอิหยังบ่ได้นะครับผมบ่ถือกะบ่เป็นหยังนะครับผมเป็นแนวทางตัวเลขเนาะมีเขามีหลุดกันบ้างนะครับ
เอา เอางวดไม่ลงดูไปนี่คือเก่านั่น
ครับผม ครับเป็นจังไดครับพ่องวดนี้คำนวณไปครับ
งวดนี้เฮ็ดแล้วแต่ว่าเลขงวดนี้เลขไอ้3 สูตร4สูตรนี่ มันเข้ากันหมดแต่เลข6ตัวเด้อลูกเลขตั้งหลักมัน
ครับ ครับ
เลขในตารางมันตั้งไว้คือเก่าละ
ครับผมเท่าไดครับผม
5 6 7
567ครับ
บัดนี้แถวล่างนั่น890
890ครับ
งวดก่อนมันมี8ตัวบัดนี้มันเด่นมันเอาแต่ตัวเด่นมาใส่กันเลยแม่ลูก
ครับผม
บัดนี้วิ่ง5กับ6เด้อลางวดนี้
วิ่ง5กับ6บนล่างนะครับ
บนล่าง
ครับผม
เลขที่บ่มาน้ำกันนั่นบนนั่น3กับ4นะลูก
บน3กับ4ไม่มาด้วยกันครับผม
บัดนี้ล่าง1กับ2
ล่าง1กับ2ครับ
นั่นละบ่ต้องซื้อใส่กันเลย
ครับผม
นะกันจับคู่ละลาเด้อ
จับคู่ครับ
85
85ครับ
95
95ครับ
75
75ครับ
บัดนี้ก็06
06ครับ
76
76ครับ
86
86ครับ
96
96ครับ
97
97ครับ
08
08ครับ
09
09ครับ
50
50
70
70ครับ
12ตัวละคือเข้าละลูก
ครับผม
นะเพราะที่เน้นให้ซุ่มเน้นนั่นคือว่าซื้อตามตัวเน้นน่ะสิได้หลายบาทได้หลายเด้อ
ครับผม
ซุ่มพอบ่เน้นก็พิจารณาเอา
ครับ
เนี่ยคือวางหันวางก็บอกที่แดงคือกันนั่นล่ะ
<coughs> โอเคครับพ่อเอาตัวเน้นครับผม
หาลูกหาตัวเน้นเด้อ85
85ครับ
75
75ครับ
86
86ครับ
80
80ครับเอ้ย08แม่นบ่พ่อ
08
ครับผม08ครับ
96
96ครับ
97
97ครับ
09
09ครับผม
นี่6 7ตัวละ
ครับ50นี่ตัดถิ่มได้บ่พ่อนี่
แล้วแต่
<laughs>
มันบ่แน่ได้ออก05แล้วก็มาออก50ได้เด้
บ่พ่อโอ้เมื่อกี้มันออก05เนาะมันบ่ออก50เนาะ
เพราะว่าเลขมันอยู่ในตารางเนี่ยมันเด่นทั้ง2 3 0เนี่ยจับมาใส่กัน
ครับผม
ซุ่ม อยู่1กับ2มันพอบ่มาใส่เลย3กับ4นั่นน่ะ
ครับ
แต่บ่มักกะบ่เป็นหยังลูก
พ่อคิดว่ามันสิมาศูนย์อีกบ่ครับ
เพราะว่าสูตรพ่อเนี่ยมันมาเอากัน มีศูนย์นี่ละมา
ครับ
นี่แหละพ่อจับไว้6 ตัวนี่ละ
ครับ
คือว่ามันเด่นแล้วอันเถอะ
ครับผม
พอว่ามาแท้ล่ะ
เอารับประกันฟันธงมาแท้ละศูนย์นี่งวดนี้แม่นบ่พ่อ
ครับมาแท้ล่ะลูก
ครับ คนอยู่บ้านเนี่ยเพิ่นถือกนำเท่าใดละพ่องวดเมื่อกี้นี่
โอ้ยเพิ่นถือหลายอยู่ได้ล่ะ ป้าเพิ่นถือเครื่องบนเครื่องล่างเครื่องลอตเตอรี่ห้วยเพิ่น
โอ้
ถือ300-400คนนี้
โอ้ ได้หลายอยู่ตัวนี้
ได้หลายซุ้มหมู่อัน
ครับ
แขกประจำตำบลนู่นนี่เพิ่นก็ได้ไหมล่ะ
ครับผมเอาดีใจนำครับดีใจนำ
ครับ
ครับผม เดี๋ยวงวดนี้ก็มาสู่กันต่อครับผม
ครับ
ครับผมเอาจังได๋ก็โชคๆมันๆครับคุณพ่อครับ
จังซั่นล่ะลูก หาลูกหาโชคดีแล้วบอก FC มันจะได้บ่
ครับผมสาธุครับเดี๋ยวผมมันสิโทรหาเลาะๆประมาณโค้งสุดท้ายเด้อพ่อให้พ่อย้ำให้อีก
ครับครับผม
แต่ว่าเลขในชุดเนี่ยที่ว่าให้มาชุดแรกนี่มันก็เค็งแห้งแล้วล่ะผมว่า
กังว่าแหละลูกพ่อกะยังว่ากับมาฝันก็คือว่าแหละเรียกมันเข้าอยู่ในหันล่ะแต่ว่าพอมาเป็นตัวซื้อว่า15
ครับ ครับ
14 15นี่ พอมันมาขามันเถอะ
ครับ ฝันว่าเด็กน้อยมาฮ้องบอกเนาะโอ้ยผมก็เป็นผมก็ซื้อแหล้วเนาะ
คือว่า พอมา
ครับ
แต่ว่าเลขมันเข้านั่นหรอกพอก็ยังว่าเลข ก็ยังว่านั่งอยู่ข้างล่างเลขมันสิออกข้างล่างยังว่าพ่อก็ว่าอยู่จักสิตัวไหนมันก็ออก3
ครับ
5เห็นบ่ 53มัน
ครับผม
เอาแก้ไม่ลูก
ครับผม โอเคครับคุณพ่อขอบคุณครับสำหรับแนวทางครับผม
โชคมันมาลูก
ครับผมสาธุครับเดี๋ยวค่อยเว้ากันเด้อครับคุณพ่อ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ เอาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นตัวเลขไว้ให้เบิ่งหน้าจอนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อสารคามครับผมงวดวันที่1สิงหาคม2565ครับผมเลขตั้งหลักตัวเด่นของพ่อสารคามนะครับไหมามี5 6 7ครับ8 9 0นะครับวิ่ง5กับ6บนล่างนะครับท่านผู้ชมจับคู่มาได้ตามสูตร12คู่ครับผม กสิมี8 5 9 5 7 5นะครับ06 76 86 96แล้วก็97ครับท่านผู้ชม กสิมี08 09 50แล้วก็70ครับผมอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางนะครับตัวเด่นๆก็จะมี85ครับมี75 86 96นะครับ97 08แล้วก็09ครับท่านผู้ชมพอเพิ่นว่าตัวตรงๆนี่เล่นหนักไปเลยนะครับผม แอดอันสำหรับตัวพ่อสารคามนี่เพิ่นก็มั่นใจแอดมินก็มั่นใจในตัวพ่อสารคามนำกัน นะครับผมเพราะว่าที่เพิ่นให้มาชุดแรกนี่มันเข้าตลอดเลยนะครับผมอันนี้เป็นสถิติงวดเก่าเนาะนี่อันนี้ขึ้นเทียบไปเบิ่งนะครับผม นี่ อันนี้เป็นสถิติงวดเก่านะครับ นี่ ที่ว่าให้มาชุดแรกนะครับผมมันกับเขา3หาตัวกลับเนาะครับ เอาวันนี้สู้กันไหมครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางครับผมตัวเลขแนวทางทุกตัวนะครับทางทีมงานของเรานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผม ครับแคปหน้าจอไว้ครับผิดถืกอย่าว่ากันเด้อครับท่านผู้ชม ครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ